สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวครูจะมาอธิบายวิธี simplex นะ โดยใช้ตารางแบบย่อนะคะ ซึ่งการทำตารางแบบย่อเนี่ย จะมีลักษณะรูปแบบแบบนี้ก็คือเราจะใส่ตัวแปรนะคะทางซ้ายแล้วก็ทางขวาด้วย ก็คือในในแนวแถวแล้วก็ในแนวคอลัมน์เนาะซึ่งหลักการนะคะก็จะมีวิธีการเลือกเหมือนเดิมนะคะ ตัวที่เราเลือกนะคะ ในการเปลี่ยนเนี่ยเราจะเรียกเขาว่าเป็นตัวหมุนนะคะ การได้ตัวหมุน ตัวก็จะมีสูตรนะคะหรือวิธีการทำ หน้าตานะเหมือนที่ข้อหนึ่งถึงข้อสี่ได้อธิบายนะซึ่งเดี๋ยวครูจะอธิบายในรูปของตัวอย่างเลยละกันเนาะเพื่อให้เราเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะคะอ่ะเดี๋ยวลองยกตัวอย่างนะคะ จะใช้โจทย์ตัวเดิมนะคะที่เราได้ทำไปแล้วในวิธี simplex แบบดั้งเดิมนะซึ่งเราก็จะเห็นว่า เราจะใช้ตาราง simplex ทั้งหมด หลายหลายตารางนะกว่าจะได้นะคะอ่ะอันนี้เดี๋ยวขอเขียนเป็นวิธี simplex นะคะโดยใช้ตารางแบบย่อเนาะ ใช้ตารางแบบย่อ ก็หลักการเหมือนเดิมนะคะก็คือเราจะเปลี่ยนตัวที่เป็นเงื่อนไขนะคะโดยทำให้เป็น เครื่องหมายเท่ากับด้วยการบวกตัวแปร ตัวแปรที่เราเรียกว่าตัวแปรส่วนขาดเข้าไปเหมือนกันนะคะอันนี้คือ constraint นะคะ แล้วก็บวก เอส สอง สำหรับ constraint หมายเลขสองส่วน maximize หรือฟังก์ชันจุดประสงค์ยังคงเหมือนเดิมก็คือย้ายข้างนะคะ x y แล้วก็มี p ในลักษณะเดิมขวามือก็จะเป็นข้างที่ศูนย์คือเราเซต สมการเหมือนเดิมนะคะแต่ทีนี้เดี๋ยวดูตารางนะว่ามันง่ายยังไงนะ อ่าเราจะสร้างตารางที่มีหน้าตาอย่างนี้นะคะก็คือฝั่งซ้าย กับขวาเนี่ยเราจะแบ่งโซนของ ตัวแปรเป็นสองแบบก็คือตัวแปรที่เรียกว่า อย่าง x อย่าง y อย่างเงี้ยเราจะมองเขาเป็นคำตอบเริ่มต้น นะคือเราจะให้ x กับ y เนี่ยมีค่าเป็นศูนย์ไปก่อนนะคะ x กับ y ที่เราเซตให้เขาเป็น เป็นศูนย์ไปก่อนเนี่ยเราจะเรียกเขาว่าเป็นตัวแปรไม่พื้นฐานหรือ non basic variable เนาะก็คือเราจะให้เขาเป็นศูนย์เมื่อสองคนนี้เป็นศูนย์สองตัวนี้เป็นศูนย์เราจะได้คำตอบ เอส หนึ่ง ออกมา ใช่ไหมคะ เอส หนึ่ง ก็จะได้คำตอบมาเป็น เลขสิบสองที่เราเห็นทางด้านขวามือถ้าสองสองตัวนี้เป็นศูนย์นะ ทำนองเดียวกัน ใน สมการในตัว constraint หมายเลขสองถ้า x y เป็นศูนย์เราจะได้คำตอบ เอส สอง ขึ้นมาก่อนนะคะก็คือเลขแปด อ่าการเขียนอย่างนี้เนาะก็จะทำให้เราเห็นว่า ทางซ้ายจะเป็น ที่ของ slack variable เนาะส่วนที่อยู่ข้างบนจะเป็นที่ของตัวแปร x y ของเรานะส่วนขวามือยังคงเป็นค่าของที่ b เหมือนเดิมนะคะในส่วนของตัวล่างนะคะแถวล่างก็จะเป็น ค่าที่เรียกว่าฟังก์ชันจุดประสงค์เราก็ยังเหมือนเดิมนั้นเราจะใส่สัมประสิทธิ์เหมือนเดิมเลยนะคะ ก็คือในแถวหนึ่งจะมีสองคูณ x มีสามคูณ y แต่เราไม่ต้องเขียนสัมประสิทธิ์ของ เอส หนึ่ง แล้ว เพราะว่า เอส หนึ่ง จะมาอยู่ที่คอลัมน์นี้นะคอลัมน์หนึ่งนะที่อยู่ซ้ายสุดนะอ่าเหมือนกันนะคะ แถวที่สองก็จะมี สอง x บวก หนึ่ง y แล้วก็ขวามือจะเป็นแปด แถวล่างสุดจะเป็นลบ สาม x ลบ สอง y แล้วก็ข้างที่เราสูงเหมือนเดิม แต่ว่าตารางเราย่อนะคะวิธีนี้เรียกว่าแบบใช้ตารางย่อซึ่งก็เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ วิธีคำนวณมันจะง่ายยังไงนะอ่ะเริ่มต้นเหมือนเดิมค่ะ พิจารณาแล้วว่าถ้าแถวสุดท้ายเนี่ยค่ะ ไม่เป็นลบ นั่นคือจบกระบวนการของอ่า simplex เนาะแล้ววิธีการเริ่มก็เหมือนเดิม คือเราพิจารณาเลขลบสามกับลบสองว่าใครมีค่าลบมากกว่ากันใช่ไหมอย่างเงี้ยลบสามมากกว่า หมายถึงว่าค่าที่ติดลบอะเนาะถ้ามองเป็นค่าสมบูรณ์แล้วกันนะก็คือค่าที่ติดลบยิ่งลบเยอะๆแสดงว่าเขามีโอกาสเพิ่มค่า p ได้มากกว่านะแล้วก็มาดูอัตราส่วนเหมือนเดิมวิธีเทียบอัตราส่วนดูไงคะจากครั้งที่แล้วเนาะก็จะหยิบเอาค่าคงที่ขวามือตั้งหารด้วยเลขที่อยู่ในคอลัมน์ที่เราชี้ว่าเราจะให้ใครเป็นตัวแปรเข้าตัวแปรอันนี้ก็คือ x จะเข้าแทนนะคะแต่ว่าจะเข้าแทน เอส หนึ่ง หรือ เอส สอง อันนี้เดี๋ยวมาดูตัวหมุนนะคะต่อไปแปดหารสองเพราะนั้นเราจะดูอัตราส่วนว่าใครน้อยสุดเราพบว่าสี่น้อยสุดฉะนั้นตัวหมุนเราเรียกตัวนี้ว่าตัวหมุนเนาะก็จะอยู่ในตำแหน่งของแถวสองนะคะเมื่อเราได้ตำแหน่งของสองเสร็จแสดงว่า x กับ เอส สอง จะต้องมีการสลับตำแหน่งกันนะคะเขาเรียกสวิชกันคือ x เข้า เอส สอง ออกไปอย่างนี้นะเราจะต้องเราจะต้องอย่าลืมเขียนตัวแปรด้วยนะคะว่าใครเข้าใครออกอันนี้คือเพื่อที่จะทำให้คำตอบของเรามันเป็นไปตามที่เราหมุนนะคะเราหมุนใครเข้าหมุนใครออกก็ต้องเขียนนะเพราะฉะนั้น basic กับ non basic ก็ลักษณะเหมือนเดิมนะเราจะได้ x มาแทนที่ของ เอส สอง ในขณะที่ เอส สอง ไปแทนที่ของ x นะคะส่วน เอส หนึ่ง เหมือนเดิมค่าคงที่ b เหมือนเดิมโอเคนะคะอันนี้ครูจะเปลี่ยนตัว x กับตัว เอส สอง ก่อนและในตัวหมุนนะคะตัวของเขาเองนะคะตัวของเขาเองเนี่ยจะต้องเป็นส่วนกลับของตัวเองก็คือเศษหนึ่งของตัวเองนั่นเองอย่างเช่นถ้าเขาเป็นสองในตารางถัดไปเขาจะกลายเป็นส่วนกลับของเขาก็คือเศษหนึ่งส่วนสองเสมอนะคะเสร็จแล้วในตัวอื่นของแถวของเขาเนี่ยอย่างเช่นเลขหนึ่งเลขแปดก็เป็นไงเลขหนึ่งเลขแปดก็จะเหมือนเดิมค่ะคือเอาตัวเลขสองเนี่ยไปหารทุกๆตัวเลยนะคะก็จะได้เศษหนึ่งส่วนสองและแปดส่วนสองหรือสี่ ในแถวของเขานะคะ นอกเหนือจากตัวเองแล้วเนี่ยจะเอาตัวตัวหมุนไปหารนะคะอย่างในที่นี้เราหารสอง เอาหนึ่งหารสองเอาแปดหารสองนะคะ ถ้าเราจะเขียนก็ได้อ่ะแปดหารสองจะได้รู้ว่าเราหารด้วยสอง ยกเว้นตัวเองนะคะ ในตำแหน่งตัวเองนั้นก็คือเศษหนึ่งส่วนตัวเองนะคะเขาเรียกส่วนกลับของตัวเองนะ อ่ะโอเค สมมติว่าแถวหนึ่งเราทำเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือตัวหมุนนะ ในตัวแรก ต่อไป อ่ะในคอลัมน์นะคะ คราวนี้ในคอลัมน์แล้ว ในคอลัมน์ก็คือจะเอา negative ของอ่าตัวเลขสองเนี่ยค่ะ ไปหารทั้ง ตัวบนและตัวล่าง ก็คือพูดง่ายๆคือในคอลัมน์ของ x ที่เมื่อกี้เราเปลี่ยนกันแล้วเนาะ ตัวสองตัวนี้จะถูกหารออกนะคะ จะถูกหารด้วย negative ของตัวหมุน เมื่อกี้เราคือเลขสองใช่ไหมคะ เราจะต้องหารด้วย negative ของเลขตัวหมุนก็คือเลขลบสองเป็น negative เพื่อให้อะไร เพื่อให้ตัวข้างล่างสุดแถวล่างสุดนะคะ เป็นค่าบวกนั่นเองนะเนี่ยพอลบสามหารด้วยลบสองแล้วตัวเขาเองจะเป็นเลขบวกแล้วนะคะ อันนี้คือเทคนิคหลักการเนาะอ่ะทีนี้เราเหลือตัวไหนคะที่เป็น ตัวที่เรายังไม่ได้ วางตำแหน่งคำตอบก็ตรงนี้ค่ะ สี่ตัวนี้ค่ะ คือตัวที่เราต้องคำนวณนะคะ โดยใช้สูตรหน้าตาดังนี้นะคะ สูตรที่ว่าคืออะไร อย่างเลขสามเนี่ยค่ะ เขาปรากฏตัวอยู่ในมุมทางด้านบนของตัวหมุนใช่ไหมคะ อ่า เราก็จะมอง ตำแหน่งของ ตัวหมุนตัวเนี้ย เราเรามองเขาอย่างนี้นะ เลขสามอยู่นี้ใช่ไหมคะ เราจะสร้างเป็นเหมือน ช่องสี่เหลี่ยมนะคะ หรือสร้างเป็นกล่องสี่เหลี่ยมให้กับเลขสามแล้วก็เลขสองคือมันยึดกันอยู่ที่กล่องสี่เหลี่ยมรูปนี้นะคะ อ่ะเลขสามกับเลขสองมันเหมือนเป็นเส้นทแยงมุมอะนะมองง่ายๆแล้วก็มีเลขสองกับเลขหนึ่งที่อยู่ซ้ายกับบนนะวิธีการคำนวณตำแหน่งของสามใหม่เนาะตัวสามตัวใหม่จะถูกคำนวณดังนี้นะคะ ให้นำเอาค่าเดิมของเขาเป็นตัวตั้งก็คือให้เอาค่าเดิมตั้ง ลบออกด้วยนะคะอ่ะเอาแนวทแยงมุมที่ไม่ใช่เลขของเขาเนี่ยค่ะ ก็คือตอนนี้สองกับหนึ่งอยู่แนวทแยงของอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมคะ เราจะเอาสองคูณด้วยหนึ่งแล้วก็หารด้วยเจ้าตัวหมุนของเราก็คือเลขสอง ที่อยู่ด้านล่างนะ ครูปรับเป็นสีแดง เพราะฉะนั้นเราจะได้เลขอะไรสามลบด้วยหนึ่งก็คือเลขสองอันนี้คือตำแหน่งใหม่ของเลขสามจะกลายเป็นเลขสองนะคะ ซึ่งถามว่ามันจะตรงกับ ตัวที่เป็นตารางเดิมหรือไม่ เดี๋ยวเราต้องมาเช็คกันต่อนะใน step ถัดไปนะคะ ค่า b boy อ่ะทีนี้ b boy มั่งหลักการเดิมเมื่อเมื่อกี้เลยค่ะ ตำแหน่งถัดไปคือตำแหน่งของหมายเลขสิบสอง จะถูกยึดขยายออกนะก็เหมือนเราถูกขยายคอลัมน์ เราก็สร้างเป็นเหมือนกล่องสี่เหลี่ยมแบบเดิม นะคะ แต่แนวทแยงมุมจะไม่ใช่สอง หนึ่งและจะกลายเป็นสอง แปดฉะนั้นในตำแหน่งของสิบสองจะถูกเปลี่ยนใหม่เป็นอะไรนะคะอ่าเราจะเขียนใหม่เนาะ เป็นสิบสองลบด้วย สองคูณกับแปดหารด้วยตัวหมุนก็คือเลขสองของเรานะคะเมื่อสักครู่นี้ ตัดได้ตัดเหลือสิบสองลบไปแปดเหลือสี่อ่าแสดงว่าตอนนี้ตำแหน่งของสิบสองถูกเปลี่ยนเป็นเลขสี่แล้วนะคะซึ่ง มันจะคล้ายกันกับในตารางเดิมที่เราทำนั่นแหละแต่ว่ามันย่อมันย่อเวลาบ้างเลยนะ อ่ะเหลือตำแหน่งข้างล่างอีกสองตำแหน่งนะคะครูก็จะยึด ตัว ที่เราจะเปลี่ยนใหม่อ่ะตอนนี้เราจะเปลี่ยนตำแหน่งข้างล่างใช่ไหมคะเราก็จะวงที่ช่องของ เลขสองตัวนี้แทนนะสิบสองตัวนี้ครูลบแล้วก็สร้างเป็นเหมือนได เนี่ยค่ะ อ่าเส้นสี่เหลี่ยมนะแนวที่แยงมุมของเขาคือใครกลายเป็นลบสามกับหนึ่งแทนนะคะโอเคไหมคือไอ้สองตัวนี้เป็นเหมือนตัวยึดเนาะ อ่าวิธีเปลี่ยนครูจะเอาเลขเดิมก็คือลบสองคือตำแหน่งเดิมที่เราจะเปลี่ยนเนี่ยค่ะเป็นตัวตั้งนะคะหักด้วยเลขอะไรลบสามคูณกับเลขบวกหนึ่ง แล้วหารด้วยอะไรคะตัวหมุนเมื่อกี้คือเลขสองของเรานะคะซึ่งเมื่อคำนวณแล้วออกมาได้ลบสองอันนี้เครื่องหมายลบเจอเครื่องหมายลบเป็นเครื่องหมาย เปลี่ยนเป็นบวกแล้วก็คือลบสี่บวกสามหารสองซึ่งก็คือลบหนึ่งส่วนสองนั่นเอง อ่ากลายเป็นตัวใหม่อย่างนี้นะ โอเคไหมคะวิธีคำนวณ เอาตัวเดิมตั้งลบออกด้วยนะคะตัวเลขที่อยู่แนวทแยงมุมที่ไม่ใช่ตัวที่เรายึดกันนะ แล้วก็คูณกันหารออกด้วยตัวหมุนนะคะเขาจะเป็นสูตรอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะอ่ะเดี๋ยวมาดูในตำแหน่งที่ วงไว้ตัวสุดท้ายนะคะก็คือตำแหน่งของเลข ของค่า p ตรงนี้เนาะอ่ะคราวนี้ ลากเส้นอะไรเหมือนเดิมเหมือนสี่เหลี่ยม นะคะตัวเดิมคือเลขอะไรคือเลขศูนย์ใช่ไหมคะอ่าใส่ศูนย์ไว้ก่อน หักด้วยใครคะคูณกัน นี่ค่ะนี่คือแนวทแยงมุมนะคะแปดคูณกับลบสาม หารออกด้วยใคร หารออกด้วยตัวหมุนก็คือเลขสองเบ็ดเสร็จลบคูณลบเป็นบวกใช่ไหมเพราะฉะนั้นได้เลขบวกสิบสองมันจะมาเร็วมาก ไม่ต้องใช้กลวิธี กำจัดแบบเดิมที่เราทำเนาะ elementary row operation นั้นจะใช้วิธีการยากแล้วก็อาจจะมีโอกาสผิดพลาดเพราะฉะนั้นถ้าเราทำวิธีนี้ได้นะคะ โดยยึดจากรูปที่เราวาดใน step แรกเราอาจจะยังไม่คล่องไม่เป็นไรเดี๋ยวเราทำไปเรื่อยๆเราจะคล่องนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้คือตารางที่หนึ่งกลับมาเป็นตารางที่สองนี่คือย่อไปเยอะมากนะคะ ถามว่าค่าตอนนี้ กลายเป็นบวกแล้วสำหรับตัวแรกใช่ไหม อันนี้ก็คือได้ลบหนึ่งไม่เป็นไรก็คือเคลียร์แล้วเราก็มาดูตารางที่สาม ตอนนี้ตารางที่สามตารางที่สามจะเกิดขึ้นอีกไหม ต้องมีเพราะในแถวล่างสุดของ P ยังติดลบใช่ไหม โอเคไหมตอนนี้ติดลบเพราะนั้นเราก็เล็งไปที่อะไรคะ คอลัมน์นี้แหละเออคอลัมน์ที่สอง แล้วก็นะคะ ไปดูที่อัตราส่วนหรือ ratio เหมือนเดิม อ่ะอัตราส่วนไหนระหว่างสี่หารด้วยสอง ตัวนี้สี่หารสองเป็นไร อัตราส่วนตอนนี้เนาะตอนนี้กลับไปเป็น สี่หารสองคือสองกับอันนี้คือสี่หารด้วยเศษหนึ่งส่วนสองใช่ไหมคะสี่หารด้วยเศษหนึ่งส่วนสองซึ่งมันมากกว่าเพราะนั้นเราจะเอาตัวที่ min minimum ก็คือค่าที่เป็นอัตราส่วนที่น้อยกว่าเพราะฉะนั้นเราก็เลยเลือกตัวหมุนก็คือใครเลขสองเป็นตัวหมุนแทนนะคะ อ่า อันนี้ก็คำนวณให้ดูในตัวแรก โอเคนะเลือกแถวเลือกเลือกหลักได้เจอตัวหมุนแล้วเรียบร้อยเพราะนั้นอันนี้ครูเปลี่ยนเป็นเลขลบหนึ่งเลยนะ อ่าเจอตัวหมุนแล้วนะคะต่อไปกระบวนการเหมือนเดิมค่ะก็คือมีการสวิตช์ระหว่างอะไรตัวแปรเข้าตัวแปรออก y จะไปแทนที่ เอส หนึ่ง แล้วตอนนี้สวิตช์กันนะคะอันนี้ต้องเขียนดีๆนะตารางต้องไม่ลืมที่ จะเปลี่ยนตำแหน่งด้วย อ่าถามว่า เอส สอง เหมือนเดิมไหม แต่เปลี่ยน y เป็น เอส หนึ่ง และเปลี่ยน เอส หนึ่ง เป็น y x p อะไรเหมือนเดิม อ่ะอย่าลืมตัวเองจะต้องกลายเป็นอะไรคะเศษหนึ่งส่วนตัวมันเอง และในแถวเดียวกันของเขานะคะจะถูกหารด้วยเลขที่เป็นตัวหมุนก็คือเลขสองนะจะไปสี่ก็จะถูกหารด้วยสองเช่นกันนะคะ ในแถวไม่ยากและในคอลัมน์ก็ไม่ยากก็คือเอา negative ของเขานะคะก็คือเลขอะไร ลบสองไปหารหนึ่งส่วนสองจากหนึ่งสองหารด้วยลบสอง จับ อ่า ลบหนึ่งส่วนสองหารด้วยลบสองเห็นไหมมันจะทำให้ตัวแถวล่างสุดของ P เป็นบวกแล้วนะคะ เห็นนะเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะ ทำค่าให้มัน เรียบร้อยอันนี้ก็จะเป็นลบหนึ่งส่วนสี่นะสำหรับตัวข้างบนนะคะ ลบหนึ่งส่วนสี่ และตัวนี้ก็จะกลายเป็นบวกแล้วนะคะบวกหนึ่ง เนี่ยเห็นไหมมันก็จะเคลียร์แถวของเขาไปตอนจบเห็นไหมเดี๋ยวดูไปได้เท่ากันไหมนะคะ อ่ะครบแล้วเหลือตำแหน่งที่เราจะต้องอะไรคะเติม สี่ช่องเหมือนเดิม หลักการสร้างสี่ช่องทำไงก็มาดูที่ตำแหน่งของตัวเองก่อนว่าตอนนี้ อ่าตัวที่เปลี่ยนก็คือเป็นตำแหน่งของเศษหนึ่งส่วนสองใช่ไหมคะ ตัวนี้เราจะเปลี่ยนเนาะแล้วเราไปยึดโยงกับตัวหมุน เพราะนั้นจะเกิดเป็นกล่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ข้างบน อ่ะมาลองดูหนึ่งส่วนสองจะถูกเปลี่ยนเป็นไร เอาตัวเดิมตั้งหักด้วยอะไรคะ ไดอะโกนอลที่เป็นเส้นทแยงมุมตัวนี้คูณกันก็คือลบหนึ่งคูณด้วยหนึ่งส่วนสอง หารออกด้วยตัวหมุนคือเลข สองแบบนี้นะคะ สูตรเดิมเลย ครูก็จะได้หนึ่งส่วนสองบวกด้วยอะไรหนึ่งส่วนสองหารสองเป็นหนึ่งส่วน สี่ ฉะนั้นบวกกันแล้วเรียบร้อยเป็นเศษสามส่วนสี่นะก็ตรงกับ ตารางเดิมหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาเช็คกันนะคะ ตำแหน่งนี้เนาะ ผ่านไหมคะเดี๋ยวเราไป ลองดูตำแหน่งต่อไปที่ครู ทำกล่องสี่เหลี่ยมสีเขียวนะอันนี้คือส่วนที่เราจะต้องเปลี่ยนเนาะ อ่ะอันนี้เป็นเลขสี่ขอเขียนเป็นเลขสี่นะ อ่ะมาดูช่องของเลขสี่นะคะตอนนี้จะต้องถูกปรับเปลี่ยนเป็นอะไรนะคะครูจะสร้างเป็น กล่องสี่เหลี่ยมที่ยึดระหว่างตัวที่เราจะเปลี่ยนกับตัวหมุนนะ ฉะนั้นเราจะได้อะไรอ่ามาดูตำแหน่งของเลขสี่นะคะ ก็จะเอาตัวเดิมก็คือเลขสี่ของเราตั้งนะคะหารด้วย ขอโทษทีลบด้วยอะไร อ่าสองตัวนี้คูณกันค่ะ สี่บนคูณหนึ่งส่วนสอง แล้วหารออกด้วยตัวหมุนคือเลขสองของเรานะคะ อย่าลืมนะมันจะมีเลขที่เป็นเศษส่วนเพราะนั้นได้สี่ลบด้วยสองส่วนสองก็คือสี่ลบหนึ่งตอบ สามเห็นไหมตัวเลขคล้ายๆกับ ตารางที่เราได้แล้วนะคล้ายๆตารางเดิมดั้งเดิมมานะอ่ะโอเคไปที่ ตัวที่เราจะเปลี่ยนตัวถัดไปนะคะอยู่ในช่องซ้ายสุดนะ ก็คือเลข สามส่วนสองนะเรามาลุ้นว่ามันจะเป็นบวกอยู่ไหมนะคะ ยึดมาเป็นกล่อง สี่เหลี่ยม ทีนี้เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตำแหน่งของสามส่วนสองเป็นตัวใหม่คืออะไรเนาะ ใส่สามส่วนสองลบด้วยอะไรคูณกัน นี่ค่ะแนวทะแยงมุมจะกลายเป็นลบหนึ่งคูณลบหนึ่งส่วนสอง หารด้วยตัวหมุนก็คือเลขสองของเรานะ เบ็ดเสร็จตอบเท่าไหร่สามส่วนสองลบ อันนี้สองเทอมนี้คูณกันเป็นบวกนะคะเป็นหนึ่งส่วนสองหารอีกสองเป็นหนึ่งส่วน สี่ฉะนั้นเลขของเราก็คือได้ส่วนเป็น สี่หกลบหนึ่งหารสี่ก็คือเศษ ห้าส่วนสี่ มันจะจะตรงกับไอตารางดั้งเดิมของเราแหละ แต่มันย่อนะคะอ่ะมาดูตัวสุดท้าย ตำแหน่งสุดท้ายคือตำแหน่งของเลขสิบสองนะคะอ่าตัวนี้เราจะเปลี่ยนตัวต่อไปนะ เป็นเลขสิบสอง เป็นไง สร้างกล่องสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วพบว่าแนวที่แยกมุมของเขาคือ สองเลขนี้จะต้องคูณกัน เพราะนั้นครูก็จะได้นะคะตำแหน่งของสิบสองใหม่เนาะ เอาสิบสองตัวเดิมตั้งลบออกด้วยอะไร สี่คูณลบหนึ่งส่วนสอง อย่าลืมหารด้วยอะไรคะ ตัวหมุนคือเลข สอง เพราะฉะนั้นจะได้ สิบสองบวกด้วย อันนี้ตัดกันไปเลยเนาะ สองหารสองนะคะ เป็นหนึ่ง ก็จะกลายเป็นสิบสองบวกหนึ่งได้สิบสาม อ่ะ ไฮไลท์ ของเราก็คือ แถวล่างสุดที่ไม่ใช่ค่าคงที่เนี่ยเป็นบวกหมดแล้ว แสดงว่าหยุดการกระทำได้นะ หยุดการดำเนินการได้ เดี๋ยวมาอ่านค่าคำตอบพร้อมกัน วิธีอ่านคำตอบเหมือนเดิมนะคะ เล็งไปที่ ตัวนี้เขาเรียกว่า แถวนะอ่ะแถวของ x ตอบสาม แถวที่มี y ตอบสอง แถวที่มี p ตอบสิบสาม ส่วนที่อยู่ตรงนี้ตำแหน่งตรงนี้สองตัวเลขนี้นะคะ ของตัวแปรทั้งสองนี้จะเป็นศูนย์ นะคะ ซึ่งมันก็แมทช์กับตารางเดิมดั้งเดิมเลยนะคะ เพียงแต่มันไม่ได้เขียนตำแหน่งหนึ่งศูนย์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 อะไรใช่ไหมลักษณะเดียวกัน เพราะนั้นเวลาเราตอบนะคะ เพราะฉะนั้นได้ x คือเลข สาม y คือเลขสองและก็ p เป็นสิบสามเหมือนกัน แต่มีแค่สามตารางที่เราสร้าง ซึ่งมันก็ย่อมากๆเลยนะคะ ก็เลยแนะนำวิธีนี้เนาะ ซึ่งคลิปนี้ก็จะอธิบายตารางย่อได้ตารางเดียวกันกับตารางที่เราทำแบบเดิมดั้งเดิมนะคะมันก็เลือกใช้งานแล้วกัน แต่คิดว่าตารางนี้น่าจะสะดวกสำหรับพวกเรามากกว่านะคะ ก็นำเสนอวิธีการนี้ก่อน เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ตัวอย่างต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ